นับถอยหลังแล้วนะคะ ประเทศไทยจะเปิดประเทศนะคะ เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยวจาก 46 ประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำภายใต้มาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ โดยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เป็น1ใน 17 จังหวัดนำร่องการท่องเที่ยว ส่วนจังหวัดเชียงใหม่นั้นจะมีความพร้อมในด้านต่างๆ มากน้อยขนาดไหน ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ประเทศไทยจะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำให้เข้ามาในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวจำนวน 46 ประเทศหรือ 45 ประเทศบวก 1 เขตเศรษฐกิจพิเศษฮ่องกง จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งใน 17 จังหวัดนำร่องท่องเที่ยว ซึ่งในช่วงแรกของการเปิดประเทศคาดว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นคนในประเทศ เพราะปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่มีเที่ยวบินตรงจากประเทศต้นทางที่อยู่ในกลุ่มความเสี่ยงต่ำ ดังนั้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเข้ามาเที่ยวยังจังหวัดเชียงใหม่ จะต้องเข้ามาทางกรุงเทพมหานครและจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็จะมีมาตรการในการคัดกรอง ทั้งการยื่นเอกสารการฉีดวัคซีน ผลตรวจโควิดภายใน 72 ชั่วโมง รวมถึงจะมีการตรวจสวอปและรอผล 1 คืน จึงจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ ซึ่งก็จะมั่นใจได้ว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่จะมีความปลอดภัยสูง
มาในประเด็นของ Charming เชียงใหม่จริงๆเนี่ยก็คือ กลุ่มที่ นอกเหนือ 46 ประเทศนี้แล้วเข้ามาก็มาอยู่ใน sandbox มาอยู่ในสนามกอล์ฟ นะครับแล้วแม้กระทั่งว่าคนที่ถ้าไม่ได้ อยู่ในการฉีดวัคซีนครบโดสมาเนี่ยก็มา quarantine 10 วันเดิม 14 วันนะครับก็เป็นเงื่อนไขแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของเชียงใหม่ต่ำมาก คนที่เข้ามาวันนี้ถือว่าใช้กรุงเทพเป็น springboard ใช้ภูเก็ตเป็น springboard ครับส่วนคนไทยมาตรการเดิม
สำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศ จังหวัดเชียงใหม่ไม่เคยปิดจังหวัด จึงสามารถมาเที่ยวได้ปกติ ภายใต้มาตรการในการป้องกันโรคโควิด -19 สำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายน นับเป็นช่วงเริ่มต้นไฮซีซั่นของจังหวัดเชียงใหม่ และจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาล โดยเฉพาะโครงการเราเที่ยวด้วยกัน คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวในประเทศหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นผลดีต่อผู้ประกอบการในพื้นที่ ทั้งในเรื่องของรายได้และความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหากมีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งในเรื่องของสถานที่และพนักงาน ซึ่งจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย70%
ในภาคโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จริงๆแล้วเรามีการเตรียมงานมาตั้งแต่มีนาเมษาแล้วว่าเราจะมีการขยับปรับตัวเองตามมาตรฐานต่างๆที่ทางภาครัฐออกมา เพื่อมีความพร้อมในเรื่องของมาตรฐานชาพลัส แล้วก็SOP ต่างๆที่เป็นมาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองก็ถามว่าจริงๆแล้วว่างไหมว่าง นะคะแล้วก็จากจำนวนแขกน้อยเราก็เลยมีการเตรียมงานกันค่อนข้างจะเข้มข้นเพราะถามว่าเรากระตือรือร้นเราก็ตื่นเต้นจะรับนักเดินทางนะคะสิ่งแรกที่เราคาดหวังก็คือ high season นี้เราเตรียมรับนักเดินทางภายในประเทศก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีมาตรการตั้งแต่กลางปี 63 มาแล้วนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของ โควิด free setting ในเรื่องของสถานที่นะเรื่องของ social distancing นะครับเรื่องของการจัดโต๊ะเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจัดโต๊ะแบบห่างกันมากนะครับห่างกันประมาณเกือบ2 เมตรนะฮะแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะแล้วก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งร้านเราเนี่ยเราเป็น open air นะครับเพราะฉะนั้นตรงเรื่องของระบบระบายอากาศเนี่ยเราเลยไม่ต้องจำเป็นตรงนี้มากมายนะครับผม ส่วนในเรื่องของบริเวณของโต๊ะเองเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการตั้งแต่การทำความสะอาดโต๊ะนะครับโต๊ะทุกโต๊ะเนี่ยเรา cleaning เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีป้ายสีส้มมาวางว่าเรา cleaning แล้วนะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อย ลูกค้าชุดต่อไปเข้ามาปุ๊บเราก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งตัวเมนูเองเนี่ยเราก็จะมีการ ทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เป็นยาฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเราก็จะคาดดีก่อนพอคาดนี่หมายถึงว่าเรา ผ่านการใช้งานละถ้าไม่มีนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปทำความสะอาดแล้วก็มา ใส่สายคาดใหม่นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านไม่สะดวกแบบเมนูแบบนี้ก็เป็น e-เมนูนะครับก็สแกน QR code ก็อยู่ในมือถือของท่าน
นอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขยืนยันว่าจะดำเนินการเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชนชาวเชียงใหม่ให้ครบ 100% ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวอีกด้วย พงศกรวุฒิเดชถ่ายภาพ ประสิตาช่วยประดิษฐ์ NBT เชียงใหม่ รายงาน